วันนี้จะพามารู้จักตัวตนของหนุ่มแต่ละราศีกันค่ะ ตัวตนของหนุ่มราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดในวันที่ 21 มีนาคมจนถึง 20 เมษายนนะคะ จะจัดอยู่ในราศีเมษที่จะพูดถึงกันวันนี้ค่ะ เราจะยกตัวอย่างนักแสดงหนุ่มอีจุนกิค่ะ อีจุนกิเกิดในวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2525 ตัวตนของหนุ่มราศีเมษนะคะ หนุ่มผู้มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าพูดและกล้าแสดงออกค่ะ แต่ลึกๆแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่ใจร้อนดื้อรั้น แล้วก็บางครั้งก็เอาแต่ใจตัวเองแบบสุดๆด้วยค่ะ หากว่าคุณนึกอยากจะทำอะไรคุณก็จะทำทันทีโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของใครหน้าไหนทั้งนั้นนะคะ แม้ว่าคุณจะดื้อรั้นยังไง แต่คุณก็ยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่ค่ะ มีเพื่อนมากนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเพื่อนมากด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนมาขอความช่วยเหลือ คุณก็จะตอบตกลงทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไขหรือไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ หนุ่มราศีเมษมีบุคลิกของความเป็นผู้นำ รักความยุติธรรมใจเด็ดเดี่ยวพูดคำไหนคำนั้นค่ะ เกลียดการโกหกอย่างเข้าไส้เลย บางครั้งก็แอบอ่อนไหวบ่อยๆ โดยไม่รู้ตัวด้วยค่ะ หนุ่มราศีเมษจัดว่าเป็นผู้ที่อยู่กับปัจจุบันมากที่สุดเลยค่ะ ไม่ค่อยสนใจในเรื่องอดีต แล้วก็ไม่ฝันเฟื่องกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ อีกทั้งยังสนใจในเรื่องของเทคโนโลยี ศิลปะ แล้วก็ดนตรี หรือว่าสิ่งที่ประดิษฐ์คิดค้นใหม่ๆอยู่เสมอด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราศีแห่งความมุ่งมั่นอีกราศีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อคิดจะทำอะไรแล้วคุณก็จะกระตือรือร้นและมุ่งมั่นเพื่อให้เป็นความสำเร็จให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องแข่งกับเวลาแข่งกับตัวเอง หรือแข่งกับใครก็ตาม คุณจะชนะทุกอย่างด้วยพลังงานที่มีอย่างเหลือเฟือเลยค่ะ คุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ตกหลุมรักการแข่งขันอย่างหมดหัวใจเลยค่ะ ตัวตนในเรื่องความรักของหนุ่มเมษนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนโมโหฉุนเฉียวง่าย ใครที่ได้เป็นแฟนก็ต้องอดทนและใจเย็นนิดนึงค่ะ แต่คุณเนี่ยก็เป็นคนที่รสนิยมดีนะคะ รู้จักแต่งตัวรู้ว่าจะทำยังไง ให้สาวๆมาคลั่งไคล้ เอาเป็นว่าพูดง่ายๆ ก็เข้าถึงจิตใจผู้หญิงนั่นแหละค่ะ ส่วนวิธีมัดใจหนุ่มเมษนะคะ สาวๆที่อยากจะมัดใจเขาต้องทำตัวที่เปิดเผย แต่ลึกๆก็ล่อให้เขาติดกับดักค่ะ อย่าเปิดเผยจนเขารู้ไต ไม่เช่นนั้นคุณจะหมดความน่าสนใจไปทันทีค่ะ อย่าลืมว่าหนุ่มเมษเนี่ยเป็นราศีที่ชอบการแข่งขันที่สุดค่ะ หนุ่มเมษนะคะชอบความโรแมนติก ชอบผู้หญิงที่แต่งตัวสวยอย่างเหมาะสมไม่เด่นหรือว่าล้ำเทรนจนเกินไป หรือว่าโป๊จนเกินไปนะคะ หนุ่มเมษจะไม่ชอบ เพราะว่าหนุ่มเมษนะคะ ชอบที่จะเห็นตัวเองโดดเด่นแล้วก็สำคัญกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าคุณเยินยอเขาบ้างชมเขาบ้างนะคะ รับรองว่าคุณมัดใจเขาได้อยู่หมัดแน่ๆค่ะ ราศีที่เป็นคู่ตุนาหงันของหนุ่มเมษนะคะ 1 ค่ะ ราศีมังกร คุณกับชาวมังกรนั้นเข้ากันได้อย่างลงตัว ผลัดกันนำเสนอ ผลัดกันตาม นำพาชีวิตคู่ดำเนินไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งค่ะ 2 ราศีเมษด้วยกันเองค่ะ เพราะคุณมีราศีเดียวกันเรื่องอุปนิสัยใจคอจึงเข้ากันได้อย่างดี อาจจะมีวุ่นวายหรือขัดแย้งกันบ้าง แต่ทุกอย่างกลับเป็นไปในทางที่ดีค่ะ เพราะจะทำให้คุณรักกันมากขึ้น 3 ค่ะ สาวราศีเมถุนเป็นคู่ที่ดีและเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ คุณพร้อมที่จะเข้าอกเข้าใจและให้อภัยกันในทุกเรื่องเลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ